ส่งน้ำมานี่เขากัดมาหาปลา พอได้กินอยู่ได้พี่น้องเลย
เอา
นะ
เอา
ปลา
โอ้
พอได้อยู่ได้
ปลาทดทงโผมาโยก
อืม
เอาคันมา โอ้ปลาคอก็มี โอ้มาเก็บปลาทดทง เนี่ย
พอได้หมกอยู่ครับ ใครก็อยู่ละลายอยู่เนาะจอดเนาะ
เอา โอ้ย
เอาแยกสินค้านะครับ นะปลา นะ นี่ตะปาด นี่ก็ ปลามัด หลายคักปลามัด อันนี้สิเป็นปลาเข่งกับปลาคอครับอันนี้เอาไว้เลี้ยงครับอันนี้ แยกไว้ไปปล่อยลงสระพอได้ตึกกินหน้าแล้งครับอันนี้ ส่วนอันนี้ก็เอาไว้หมกโอ้หลายเลยพี่น้องเลย เออพยักได้ก็มาเอาน้ำกันเลยบ่ให้ซื้อให้หาดอกมาเอาซื้อๆนี่ละ หลายโพดปลานะอยู่แถวนี้นะ
ทีมงานหากินหามันตึกกระดุงบันทึกแห
อืม ตึกแห่บ่ได้ครับน้ำท่วมดังสูงนี่
จอด
ยก
เจ้าสอดยามแรงอยู่บ่
พวก
โอ้ย
กูด่าอ่ะอันเนี้ยคือเก่าครับ
ทำนี่ก็
ได้ได้อยู่เหรอ
โอ้
เอาทำนี้ละ
สินค้าเข้ามาปล่อยลงเฮ็ดฟาร์มไปเข็งเฮา
ภาพไปเก่งก็ภาพประคอ
อืม
ตั้งกระดุมกะทิเลย ฝานมาหรอก
ปลาตัวใดไปปล่อยเขาก็เลือกไว้ครับ
ขอขอ
อืม
โอ้ยคนโต้งเราอะ
น่ะ เอ้ยบาทใดบาทนั้นอยู่ได้พี่น้องเลยอืมกูดา
อืมทำนี่ล่ะ ได้เข่งได้เข่งนึงบ่
ได้เข่งนึง
เออเข่งนึงเอาเข่งนึงเอาไว้ไปพ่อพันธุ์ ปลาซิวไว้หมก เอาโปเลยเอา
มาเด้อมาตึกพี่น้องเอ้ยผู้ใดอยากเอาปลาไปมกก็ได้ ถึงแม้มันหลายสูงนี่
มาเนี่ยมัน
ยกก็ได้ดูเนาะ
เอายก
เออ
ยกแห้งได้กระดุ้งหักได้บูดาโอ้ย
เอ้ ย
อะเนี้ยคือเก่าครับบาทนี้ก็ได้
เอาจังบาท
ปลาขอตัวหนึ่งเอา
ประคอตัวนึง เหรียญมันบ่
ตักใส่ตักใส่ เอาเละสินค้า
อืมชื่อบาทนี้ว่างคือชื่อ เรียบร้อย
มา
ยก
บ่ได้ก็ยกยก
ยกยกยก
สวดสวดยามแรง
ตัว ตัวแดงมั้ย
เอ้ยตรงนี้ก็เอา
นะคือเก่าครับ
เอ อ
อืม
เอาปลาคิงที่โตสอง
สอง
ปลาขอตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่ง
อืมเอาแบ่งแยก
เอา
ฟาร์มฟาร์มเลี้ยงปลา
ฟาร์ม ฟาร์มเลี้ยงป่า
อืม
ยังขอก็ปักกิ่งมาเด้อ
ว่างคือเออเออว่าเออ สอนมัน
แยกปลาไว้ครับไว้เลี้ยง อือ
มาบอลนี้ บอลเอายกขึ้นไปเลยเอายก ง่าย จะดูสิฮะ
ยกอีกแล้วครับยกอีกแล้ว
สวดอยู่บ่
ตัว
จวดดีว่าเออ
สวดบ่เอ้ยเอ้ย
โอ้ได้รู้ตัวนี้
ม้วนกุ๊บครับอย่างนี้ เออ
เอา
ตอนนี้ก็เอา
โอ้ยสี่โตปะนี้
เออ
กินข้าวบ่
ขาเอา
ฟาร์มเลี้ยงปลา
อืม
เอาลง
เอ้ยเรามีได้หลายด้วยนี่
มันขนาด
อืม
ขนาดเออเป็นระบบยอด
ดูแลฟาร์มปลาคอได้ปะโกดูแลฟาร์มปลาเค็งได้เออ
เป็นระบบไว้ ก่อนมา ก่อนแบบงานมันนี่มีนี่ปลา
มีหลายๆแบ่งกัน
เดี๋ยวตอนเที่ยงสิมกไปใส่ใบตองครับตอนเที่ยงเนี่ยกินข้าวเที่ยงเฮา ถ้าติดตามนะครับเมนูหมกป่า
หมกปลา ตู้ยอดมกนะ ไปตู้ก็มีว่า โย
ต้องอีตู้สบู่อึด
คอยยอด สวดสวด
สิอาญะคือเก่าอยู่บ่
สวด สวด
เออ
นาน
เอาเอา
โอ้
ตรงนี้ฮอตปลาขอปะนี้เอา
เนี่ย
ในการสินค้าเฮาได้หลายอยู่
เอา
หมดแล้ว
เอาเธอเอาสินค้า
เอา
อืมดอง
ว่างที่ว่างที่ว่างแขนเออ
นะเอ้ยป่า เอาแล้วแยกแยก
หากินประมาณว่าพี่น้อง
อิสิตัน
ตีรถมาแล้ว
อ้าวยก
สวดปะ สวดดีป่ะ
ได้อยู่
ขออยู่เอา
ขอโอ้ปะขอสองดัง
ได้ ได้สองค่ำอยู่
ไกลไปเหรอ บ่เห็นบ่ตัน ฮะ เอาสวดยามแรง
นายพรานครับไปหายิ่งหนู
มานบ่
อืม
โอ้ตรงนี้
มานบ่ สวดบ่
หนูนี่
สวดบ่
อืม
นี่นี่
โอ
นะโอ
ให้ตรงนี้นี่
้
้
ได้คำหนึ่งเอา
นี่ดิ
โอ้ คนมานอยู่เด้อนี่
อันนี้มากินน่ะนะนะ
เออ
อันพระเอกเข้าน่ะ
หากินจังไดกำมานครับ
ตัน นั่น
อืม
พระเอกเพิ่นน่ะนี่ดินี่นี่พระเอกกินเพิ่นนี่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 
หืม ตัวใด ตัวนี้บ่
นี่เย็นเย็นนี่นี่ นี่นะของแท้นี่ให้รูปเมียนี่นี่
มาพานครับมาพาน
ของแท้นี่เออหนูเพิ่นนี่เออเพิ่นนี่นะ เมื่อคืนนี่มันเป็นซากเมื่อคืนนี้
ด
<laughs>
อก ประเดี๋ยวแย่น่ะตาตัน
พี่พี่พี่
ครับ
พี่เข้าไปได้ป่ะนี่กินเข้าไปได้ป่ะนี่
มาไล่หนูครับมาไล่หนูเหมือนเงี้ยหนู
มันจะโดดลงบนหน้านี่
มันสิโดดอยู่บ่
เนี่ยมันเห็น
ตัวละตัวไหนไหนไหนเนี่ยเนี่ยตัวละ
นี่กูเข้าไป
โอ้ยตัวเรา
โอ้โหเข้าไปได้กู ไปเร็วๆลงไป
เฮ้ย
มันตูดลงมา
เนี่ย มันตัวลงมา ไปจ้อยครับบัได้ชิเตะเห็นบ่เนาะ บัได้ชิเตะสามีน้องเอ้ยหนูโตนก้อนมาไล่น้ำบ่ท่าน มันลุ้นป่าพี่ห้ามบัดนี้
เอาไปไหม
โอ้อาญาคือเก่า
เอ้ย หักเว้ย
อืม
ทีมงานหากินหมาน บ่ได้กัดปลาแล้วบัดนี้
เอา เด้อครับ ป่าไปแลเล้าครับบัดนี้
ยกจอด
เอาครับยก
มันมาแล้ว มันมาแล้ว ชวดยามแรง มันมาแล้วเอ้ยเอา
สินค้ามีเยอะปกคอสองตัวปลาเค็งหนึ่ง
มันมาแล้ว โอ้ เอาสวดบ่สวดบ่สวดบ่สวดสวด โอ้ย
เออใครอยู่
มัน
มีปลาคออยู่
ถอยมันถอยถอยปลาถอย
อืมได้อยู่ดอกคำหนึ่ง